ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อข้าวทิพย์นะคะ เป็นเจ้าของเพจร้านข้าวทิพย์สตูดิโอค่ะ เป็นเพจที่รับวาดสีน้ำเกี่ยวกับรูปของสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะน้องหมาน้องแมวค่ะ จริงๆ เริ่มต้นจากว่าเคยเปิดโรงเรียนศิลปะ Art Family ย่านติวานนท์นะคะ คราวนี้ก็คือเราก็มีเปิดสอนวิชาสีน้ำด้วย ก็เลยตั้งใจที่จะเปิดสตูดิโอขึ้นมา คราวนี้เราก็พยายามเหมือนหาเอกลักษณ์บางอย่างของสตูดิโอของเรา ก็เลยเริ่มจากสิ่งที่เราชอบจริงๆ ตั้งแต่จำความได้คือมีแมวแบบเยอะมาก แล้วเราก็เลยเหมือนมีความเข้าใจในความเป็นแมวแต่ละตัวที่มันมี personality ที่มันแตกต่างกัน บางตัวดื้อบางตัวอะไรแบบเอาแต่ใจอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยรู้สึกค่อนข้างอินกับแมวเป็นพิเศษ ก็เลยดึงเอาแมวมาเป็นเอกลักษณ์ของสตูดิโอของเรา เวลาเรามองภาพแมวอ่ะ เราก็จะคิดก่อนว่าเออแมวเขาตัวนี้มีอุปนิสัยยังไง เป็นคนยังไง หรือแบบเขาเป็นคนขี้รำคาญไหมหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ดูจากรูปภาพก่อน แล้วมันก็จะประกอบกับด้วยที่บางทีลูกค้าเงี้ยเขาก็จะมีการแชร์เรื่องราวของน้องให้ฟังว่าแบบเออน้องคนนี้เขาชอบไปเที่ยวแบบนี้ น้องคนนี้เขาชอบแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยก็เราก็จะนำมาผสมผสานแล้วก็นำมาวาดออกมาแล้วก็สื่อสารออกมาเป็นรูปภาพอะค่ะสำคัญคือว่าคุณลูกค้าเวลามองแมวของในรูปภาพแล้วอะค่ะจะต้องรู้ว่าอันนี้เป็นแมวของตัวเองคือแบบเอกลักษณ์ทั้งในแง่แบบโครงสร้างหน้าตาหรือสีหรือสีของตาอะไรก็แล้วแต่คือต้องต้องถูกต้องแล้วก็ในแง่ของอารมณ์ความรู้สึกก็ต้องถูกต้องด้วยว่าอันนี้มันคือแมวของเขาอะค่ะ คิดว่าจุดเด่นก็คือ อันนี้เป็น feedback ของลูกค้าแล้วกันนะคะคือเขามองว่าเออภาพสัตว์เลี้ยงที่เราวาดเนี่ยค่อนข้างมีความแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆในแง่ว่าเออมันภาพมันออกมาดูน่ารักแล้วก็ คือเหมือนกับว่าน้องๆเขาสามารถแบบเหมือนต้องการคุยกับเราจริงๆอะไรเงี้ยเวลามองแล้วมันรู้สึกว่าแบบ มันคือตัวน้องเขาจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ระยะเวลาในการวาดภาพของข้าวค่ะปกติเฉลี่ยอยู่ที่สองวันค่ะจะเริ่มจากการสเก็ตภาพก่อนก็จะส่งให้คุณลูกค้าดูว่าเออมันมันโอเคไหมอะไรเงี้ยแล้วก็จะเริ่มลงสีแล้วพอลงสีใกล้เสร็จแล้วอะค่ะก็จะส่งให้ลูกค้าดูอีกทีถ้าสมมติลูกค้าท่านใดแบบสนใจที่จะให้นำภาพนี้ไปทำเป็นเสื้อยืดก็คือเราก็จะนำไปทำต่อให้อะค่ะไปสกรีนลงเสื้อแล้วสิ่งที่คุณลูกค้าได้ก็คือจะได้ทั้งรูปแล้วก็ได้ทั้งเสื้อด้วยค่ะก็หลักๆอะค่ะจะมีเป็นสามแพ็กเกจหลักค่ะก็คือแบบแรกก็คือจะเป็นแบบครึ่ง เอ สี่ ประมาณนี้จะราคาเริ่มต้นที่สามร้อยเก้าสิบบาทรูปภาพขนาดอื่นๆก็สามารถสั่งทำพิเศษได้อย่างเช่นออเดอร์เนี้ยค่ะก็เป็นภาพน้องหมาแบบแปดตัววาดในไซส์กระดาษ เอ หนึ่ง อะค่ะให้มาวาดเป็นกลุ่มด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจที่จะมีภาพสีน้ำน่ารักน่ารักนะคะก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Instagram นะคะ kaotip.studio ได้เลยค่ะ
พอดีทีมงานนะคะได้รับมอบหมายมาว่าให้ช่วยตามหาแมวหนึ่งตัว แต่ต้องได้รูปภาพไปตามหาค่ะ จะรบกวนให้คุณข้าวช่วยวาดรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ ทางทีมงานมีเบาะแสแค่มีรูปพ่อกับแม่ของเขา แล้วก็ข้อมูลของตัวน้องแมวนิดหน่อยเองนะ
ได้ค่ะ
คุณแม่เขาเป็นสีเทาค่ะ แล้วก็คุณพ่อเขาเป็นสีน้ำตาลขาวค่ะ สายพันธุ์มันสกิน ตัวลูกเขาอะค่ะ มีข้อมูลมาว่าเป็นแมวหูตั้ง ขาสั้น สี tabby brown ตาโต กลมสีน้ำตาลค่ะ
ได้ค่ะสบายมากค่ะเดี๋ยววาดออกมาให้ค่ะ